ยินแล้ว ได้ยินแล้วให้คนช่วย จำจำจำแล้วจำไปหา จำไปหา
ไปหาเลยเนี่ย
ตอนแรกก็นึกว่าไปช่วยก็จำหนีอีก รู้ผีเหรอ กลัวว่ะ แกน่าจะกลัวว่ะ
เข้าไปใกล้มาก
เอ้ย เนี่ย
เข้าไปหา รัศมีใกล้เกิน
เนี่ยเหมือนเข้าไปช่วยเลยอ่ะ
เหมือนเข้าไปช่วยแต่ตอนหลังไม่ใช่อ่ะ
เลยนะ
หนีอ่ะ
เนี่ยสิบเมตรเองนะ
จะถึงแล้วเนี่ยถ้าช่วยช่วยได้นะ
ผมว่าแกแกนึกว่าผีอะพี่เต
อะไรนะ
แกนึกว่าผีมั้งที่หนีอะ
ฮะ
แกนึกว่าเป็นผีหรือเปล่าถึงหนีอะ
แต่เป็นพี่ก็เข้าใจอย่างนั้น
นะเป็นผมก็ต้องเข้าใจนะมัน
พี่เข้าใจอย่างนั้น
ใช่ครับ
หยุดด้วย
หยุดหยุด
ติดเลย
ด้วยอ่ะติดด้วยอ่ะ
พี่ถามเขาเปล่าว่าเขาไปเจออะไร
พี่ไม่ได้ถามพี่ว่าเขาไม่น่าไม่กล้าพูดอ่ะเขาไม่อยากมาอยู่ในสำนวนอ่ะ หนีอ่ะ
ออกไปแล้วอ่ะ
หนีเห็นไหมฮะ หนี อันนี้อ่าดำน้ำไปแล้ว หนีเรือ ถือว่าแตงโมว่ายน้ำแข็งมากเลยนะ เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เหมือนพยายามจะว่ายตามด้วยนะ
จริงๆ
พฤติกรรมคนไทย
แสดงว่าเรือนี้ต้องเห็นแล้วว่า
เรือลำนี้ไม่เห็นหรอกมันอยู่ไกลแต่เรือลำนี้เห็น
ไอเรือพายเนี่ย
ไอ้นี่มันน่าจะกลัวผีหรือเปล่า
ต้องเห็นแล้วดิว่าอะไรคืออะไร
เนี่ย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 
ยังตามมาอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ช่วยอ่ะ
เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลัวผีถ้าคนกลัวผีเขาไม่กลัวอย่างนี้หรอก
ถ้ามันไปใกล้ขนาดนั้นมันต้องช่วยแล้วนะ
นั่นเลย
จิตสำนึกอ่ะ จิตสำนึกความ
รู้แล้วว่าลอยเปล่า
แต่นี้ก็ยังตามมา
เนี่ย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 อยู่อยู่อยู่
ตามมาอีกนะ
เห็นเรือเขาทั้งเห็นแล้วจังหวะ
เห็นแต่อาจจะกลัวป่ะ
ไม่ถ้าเป็นผีป่านนี้มันไปแล้วมันไม่อยู่อะพี่ อันนี้มันยังอยู่เลยเนี่ย
ยังอยู่ยังวน
เออยังวนอยู่
เนี่ย
แต่แต่ถ้าเขาหนีไปอะโอเคเขาอาจจะเห็นเป็นผีนะ
อันนี้จะเข้าฝั่งแล้ว
เนี่ยนี่นี่หนีหนีต่อหนีต่อกลัว
อ๋อ
กลัวมั้ง
กลัวอะไร
ความยาวความยาวที่ยาวเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบห้านาที
สุดสุด
สุดสุดตรงนี้
ไม่ครับหมายความว่าความยาวของคลิปที่ที่ได้มา
เอ่อตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ ถึงเนี่ยจะหมดแล้ว ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นี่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  ตามดิ นี่ว่ายเห็นไหม เห็นว่ายไหม
นี่ตีน้ำแล้วเนี่ย
ตีน้ำแล้วเห็นไหม
ไอ้ไอ้คนเรือพายต้องรู้แน่นอนเลยว่า
เรือพายเนี่ย
มันมีหากุ้งเหรอ
ก็เนี่ยที่พี่บอกว่าพี่เจอคราบเลือดข้างบนเนี้ยก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย ที่บอกคราบเลือดปลา
อืม
อ่า นี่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 
ตอนนี้เนี่ยนะครับ
พี่ ว่ายน้ำแข็งมาก
คาดว่าจะเป็น
ก็แข็งนี่
แตงโมเนี่ยนะครับ
เก่งมาก
พยายามว่ายน้ำ
เนี่ย
รอบมาโดยตลอดนะครับ
มันไม่ใช่ของลอยน้ำแล้ว
คนคน เรือนำทางบอกให้ว่ายเข้าเข้าฝั่งเอง
เออคือปกติ
นะเห็นไหม
สิ่งที่น่าสังเกต
มันใกล้เกิน
ตอนนี้เนี่ยนะครับครับคือทำไม
แต่น้ำเชี่ยวช่วงเวลา
นี่เขากลัวเปล่าวะเนี่ยเนี่ยแล้วก็เรือมาแต่อันนี้มันน่าจะไม่เห็นหรอกเพราะมันไกลถูกป่ะ
มันไม่เห็น
มันไกล เรือขนทราย นี่นี่ยังว่าอยู่เลยไหม
เรือหางไปนะครับ
นี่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 
ช่วงเวลาตอนนี้จะเป็น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
นี่นี่นี่โผล่โผล่โผล่จะจะจะจมอยู่แล้วเนี่ย ใครไม่หมดแรงบ้างอะข้ามฟากมาจากฝั่งนู้นน่ะ นี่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  พี่ว่าน่าจะสิ้นใจแต่แถวเนี้ย
นะเป็นไปได้นะพี่เพราะว่าเพราะเลนอะไรสำลักในปอดเยอะนะ
ก็เนี่ยก็ตื้นๆตรงเนี้ยตื้นๆนี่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 
เพราะเพราะถ้าเป็นของลอยมันจะไม่เข้าฝั่งแบบนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วของลอยมันก็จะไหลตามน้ำไปนะ
นี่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 
ถ้ามันของเบาอ่ะ
ตีน้ำด้วย
อ่าถ้าเป็น
แต่แต่แต่เรือฝั่งนู้นไปถ่ายรูปพระรามแปดนะ
อืม
เพราะฝั่งนู้นตอนนี้อยู่สะพานพระรามแปดแล้วเวลาเนี้ย อ่า
นี่ตอนนี้รู้สึกเงียบไป
เอาสสถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขาไม่รู้ว่าหล่น แสดงว่าที่เป็นภาพปรากฏออกมา ก็ ตัดต่อจริงๆใช่ไหมคะพี่หรือว่า
ต้องไปถามเขาเอง ต้องไปถามเขาเอง
อ่ะเปิดไฟ
ตกลงเห็นพร้อมกันแล้วนะทุกตา
นี่น้ำเห็นแล้ว
เห็นเห็นพร้อมกันทุกตานะ
เปิดไฟครับเปิดไฟครับ
ทีมงานโรงแรมเปิดไฟด้วยครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้คลิปทุกคน